เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงเยี่ยมพระอาการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และผู้บริหารโรงพยาบาลพร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงลงนามถวายพระพรที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเยี่ยมและทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จพร้อมทรงซักถามประชาชนที่มาเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยทรงห่วงใยนับเป็นพระกรุณาธิคุณและสร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ณวังสะปทุมทรงเจิมเทวรูปพระอิศวรพระอุมาพระพิฆเนศพระขันธกุมารพระพรหมพระสุรัสวดีพระนารายณ์พระลักษมีและพระภูมิเทวี ในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายในการนี้พระราชทานเงินแก่หัวหน้าคณะพราหมณ์ผู้เป็นประธานในการประกอบพิธีด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายชัยเดชเครือเปรมประธานชมรมคารุพักแทนคุณแผ่นดินนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่และบัตรถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในการนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าถวายเงินและพระพุทธรูปด้วย นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบัวแก้วนำโชคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจากชมรมคู่สมรสข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวปิยนันท์คุ้มครองผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิตและสื่อสารองค์กรศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำนางสาวลัคนาลีละยุทธโยธินประธานอนุกรรมการรณรงค์เพิ่มผู้บริจาคโลหิตและนางสาวมัทุวลีสถิตยุทธการประธานโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติและในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมแบรนด์ยังบัตรเกรมครีเอเตอร์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางเมตตาศรีเกื้อกลิ่นผู้อำนวยการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนำนางสาวนันทวันทองนพคุณครูผู้ช่วยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินำศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติและในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วนดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาววิมลมานสวัสดีนายกสโมสรไลออนดุสิตากรุงเทพและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรูปภาพสีน้ำมันวาดโดยนางอนงทัตรานนท์สมาชิกไลออนอาวุโส สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนครรัฐวาติกันข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการสิ้นพระชนของสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกผู้ทรงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาและทรงได้รับการชื่นชมในทุกหนแห่ง ในอดีตที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยและประชาชนชาวไทยมีความมั่นใจตลอดมาว่า พระสันตะปาปากิตติคุณ ทรงมีเราอยู่ในใจเสมอ ในคำสวดขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเองก็รู้สึกปิติยินดีในฐานะผู้แทนพระองค์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชบิดาของข้าพเจ้า ที่ได้ต้อนรับผู้แทนพระองค์ของสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณ ในการเชิญคำถวายพระพรและความปรารถนาดีมาถวาย เนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความเมตตาอาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ความศรัทธา และจิตบรรลุธรรมอันสูงส่งของสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณ ล้วนเป็นพลังรวมใจ ไม่เพียงต่อคริสตจักรในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคริสตจักรคาทอลิกทั่วโลกอีกด้วย ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทย ขอแสดงความอาลัยและความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังหอประชุมรวมใจครูชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ทรงติดตามสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิกราบทูลรายงานด้วยทรงห่วงใยสถานการณ์ภัยหนาวที่เกิดขึ้นทั่วประเทศในขณะนี้ ตลอดจนสภาพความเป็นอยู่ของราษฎร ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพระราชทานความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้พระราชทานพระวโรกาส ให้นายอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดชัยภูมิและผู้แทนราษฎร เฝ้ารับพระราชทานผ้าห่มกันหนาว จำนวน ห้าร้อย ผืน เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในจังหวัดชัยภูมิ ได้นำไปใช้บรรเทาความหนาวเย็นในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจต่อไป จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสูง ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นเป็นประจำทุกปี โดยเดือนที่มีอากาศหนาวที่สุดอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม และจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวพบว่ามีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้พิการ และผู้มีรายได้น้อย ยังมีความต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิและภาคเอกชน ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเป็นการส่วนพระองค์ไปยังท่าอากาศยานเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์พระราชทานพระวโรกาสให้นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กราบทูลรายงานสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอน้ำหนาวอำเภอเขาค้อและอำเภอหล่มเก่าจะมีอากาศหนาวที่สุดและบนพื้นที่ภูเขาจะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้แทนราษฎรเฝ้ารับพระราชทานผ้าห่มกันหนาวจำนวน ห้าร้อย ผืนเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ใช้บรรเทาความหนาวเย็นในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวพบว่ามีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลผู้สูงอายุเด็กผู้พิการและผู้มีรายได้น้อยยังต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมากโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว ทั้งนี้ที่ผ่านมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆได้เสด็จไปพระราชทานความช่วยเหลือรวมทั้งโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบบรรเทาความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องซึ่งการเสด็จไปพระราชทานผ้าห่มกันหนาวด้วยพระองค์เองในครั้งนี้ช่วยสร้างขวัญกำลังใจในพระเมตตาที่ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรเสมอมายังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ประสบภัยหนาวอย่างหาที่สุดมิได้ นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี โอกาสนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกจนทรงได้รับชัยชนะอย่างสง่างามเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพลานนกหรืออำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบูรพาจารย์แห่งการรบบนหลังม้าและเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าพร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาม้าศูนย์การทหารม้าอัตราพันเอกหญิงโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูงและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล ทั้งยังมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าเข้าทำการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้องปัจจุบันมีพลตรีจิรวัฒน์นาครัตน์เป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า